ฮัลโหลสิบนะคะได้เลยโอเค ไป เดี๋ยวเราจะทำให้เลยนะคะ เพราะว่าน้องคนนี้นะคะสั่งนานแล้วเราไม่ได้อ่านเมนนะคะ ก็คือนานมาก มาเดี๋ยวเรา ไว้ กล้องตกเลยทุกคนถือกล้องให้ดีๆก่อน โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้จัด อ่าไอ้พวกนี้ใหม่พวกใหม่หมดแล้วนะคะนี่ ใหม่หมดแล้ว ตกหมดแล้วอันนี้ ก็คือถ้า แบบนี้เนี่ยเราจัดมาแล้ว โอเคนะคะนะคะ ยี่สิบเนาะ แกะเลย โอเค น้องเขาไม่ได้บอกที่โยนนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะ ส่ง ให้ก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าน้องเขาไม่ได้สั่งไง มันไม่ออกอ่ะ มันแข็ง โอ้แข็งไป นี่ กล่องมัน มันพังอีกแล้ว โอเคนะคะตอนนี้เราก็ได้ จัดการไอ้ของพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามานับถึงสิบกันนะคะว่าน้องก็จะได้แบบไหน หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ ได้แบบนี้นะคะแบบน่ารักน่ารักวงวิงนะคะ แต่ที่เหลือเราจะเก็บใส่ถุงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็กำลัง จะ เปิดเผยแล้วนะคะ เราก็ ใส่เลย โอเคมา เริ่มกันเลยดีกว่า มาเดี๋ยวเรายกกล้องนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องยกกล้องเร็วนะคะ คนเยอะมาก คนเยอะมากเลยทุกคน นี่ ที่น้องเขาได้นะมา ยี่สิบนะคะพอพอดีแบบอื่นเราไม่ได้ทำเอาไว้นะคะ ได้อันนี้นะคะ ผิดด้านเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ทุกคนไม่ได้อ่ะ โอเคนะคะมันไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะไปกดใจให้สองคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบาย